แช่กิวนะ <laughs> คิวว่าบอกว่าตอนแรกบอกให้พี่แช่นะ พอสักแป๊บบอกว่าไม่เอาแล้ว วันที่ 31 ใครไม่ได้ไปไหนก็มาดูก็ได้นะครับ พี่จะสตรีมข้ามปีนะครับ <laughs> เขาเลี้ยงฉลองกันข้ามปีใช่ไหมพี่สตรีมเกมข้ามปี อ้าวดูโอ999 จัดไป 2 คิว ลัฟฟี่ 3 ครับ ฟุตบอลโน 1มีห้องแจกเพชรอีกไหมครับ มีครับผม เดี๋ยวห้องต่อไปเป็นห้องอโลกอะ ห้องอโลกที่เราต้องเลเวล 30 นะครับ เลเวล 30 แล้วก็ ต้องทำให้ได้ 11 คิวด้วยนะครับ เจอแล้ว โอ้ได้ไป 60 แจกครับ แจกครับ เนี่ยห้องนี้อ่ะที่ 1 3 คิว แล้วก็ 6 คิวไม่จำเป็นต้องได้ที่ 1 คือห้องนี้นะครับ แต่ห้องถัดไปนี้ 11 คิวเท่านั้นนะครับ ขึ้นไปนะครับ ห้องต่อไปไม่มีอันดับ 1 2 3 นะครับ เอาแต่คิวอย่างเดียวนะครับ เด็กชายนะโม ตอนนี้เหลือ 14 คนครับ อ๋อ ยูฟินอโลก 10 คิวต่อรองเก่ง <laughs> ตอนแรกมัน 12 นะแล้วพี่น้องๆบอกว่า โอ้ 12 เยอะ พี่เลยว่า 10 11 ดีกว่า ห้องอโลกใช่ห้องอโลกมันต้องวิ่งคิวอ่ะ แต่เมื่อวานพี่แจกไปแล้วนะเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานมีอโลกห้องพิเศษ ไม่รู้ว่าน้องๆได้มาดูกันหรือเปล่า ห้องอโลกพิเศษอ่ะคิวเยอะสุดรับไปเลยอ่ะ เมื่อวานห้อง8อ่ะ อ้าวมีคนมาละSVD อ๋ออยาก1-1กับน้องในแต่ไม่มีบัตร 11 เยอะครับ มีคนทำได้ 5 คนแล้วนะครับ <laughs> ลองไปดูคลิปที่พี่ลงไว้ให้คนแรกเปิดมา 13 คิวนะครับ น้องที่ชื่อภาษาญี่ปุ่นอ่ะ อ๋อ QZ ผมได้ 4 คิวครับ ห้องนี้ถ้าจะชัวร์ๆเลยนะ น้องต้องได้ 6 คิวนะครับ 6 คิวนี้ได้เพชรแน่นอนอ่ะ6 ปุ๊บน้องจะวิ่งออกหมอกก็ได้ ได้เพชรแน่นอน 6 คิวอ่ะ ไม่จำเป็นต้องได้ที่ 1 นะครับ แต่ที่ 1 ต้องมีอย่างน้อย 3 คิวนะครับ เอ้า อ๋อ โดนข้างหลังเหรอ ฟุตบอลโนน 1อ๋อ พี่ครับสร้างอีกไหมครับ SD JD สร้างครับ เดี๋ยวเป็นห้องอโลกนะครับ 11 คิว มีคนทำได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนทำได้นะครับ มีนะครับผม 5 คนครับ พี่ลงคลิปไว้ให้แล้วอ่ะน้องๆลองไปดูว่า เขาเล่นกันยังไงเหรอ 11 คิว แต่เยอะสุดอ่ะ 13 คิวนะครับ น้องเขาทำสถิติไว้ <laughs> มีคนทำสถิติไว้แล้ว 13 คิว อ๋อ ผมโดนแล้วครับ พี่ครับสร้างครับผม SDJD สวัสดีครับ ผมคงไม่มีวันปัญญาครับ อ๋อ เราต้องฝึกสิ เราต้องฝึกอ่ะ มันอยู่ที่จังหวะด้วยนะ โอ้ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นน้องเขาโหนไปแล้วมีคนอยู่ข้างล่างอ่ะ คนนี้หรือเปล่า น้องไนน่าจะเห็นละ แต่ยิงไม่ทัน แต่9 คนแล้วครับ มีน้องคนหนึ่งนะ อายุ 10 ขวบเองนะครับ น้องเขาก็ได้ 11 คิว <laughs> พี่ยังจำชื่อได้อยู่ ชื่อ PVBE ก็อ่ะ 11 คิวเหมือนกัน อ๋อผมได้ที่ 13 ผมอดได้เพชรเลยอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แจกทุกวัน เราก็มาแก้มือได้ทุกวันนะครับผม ห้องที่เท่าไหร่ครับวันนี้รีเซ็ตเป็นห้องที่ 1นะครับ เมื่อวานพี่สร้างห้องที่ 8 ไปแล้วนะครับ 7 วันไม่ออกอ่ะห้องอโลกอ่ะพี่จะสร้างห้องที่ 8 ใครคิวเยอะสุดห้อง 8 ก็แจกไปเลยนะครับเมื่อวานพี่แจกไปละ น้องเขาได้ 7 คิวนะครับคิวเยอะสุดเมื่อวาน ตอนนี้เหลือ 5 แล้วครับ ยูบ้า 3นะโม 1 ครับแล้วก็ ดูโอ 2 นนไง 1 ออนคิง 4 นะครับ สลับเร็วๆเลย อยากเล่นกับพี่นารุโตะอ๋อเดี๋ยวต้องรอแจกเพชรเสร็จก่อนครับผม เดี๋ยวพี่ถึงจะไปโดดร่มนะครับ อ๋อพี่สิทธิ์ผมแก้มือทุกวันแต่ไม่ผ่านสักวันอ๋อ เอาง่ายๆคือเล่นไก่เราต้องฝึกสิ พี่ยังฝึกเลย พี่ชอบไปยิงบัตรอ่ะ <laughs> มันเราจะได้ฝึกด้วยฝึกลากหัว เพราะบอทเวลายิงเราอ่ะเขาจะยืนนิ่งไง เราจะได้รู้น้ำหนักมือ ว่าเราจะลากหัวระยะนี้เราควรใช้น้ำหนักเท่าไหร่ มันต้องฝึกนานนะครับนานกว่าเราจะคุ้น น้ำหนักมือ อย่างคนที่เขาลากเก่งๆอ่ะพี่ว่าเขาน่าจะฝึกวันหลายชั่วโมง ยิงบอทอ่ะดีสุดอ่ะถ้าเราเริ่มเล่นนะ พี่ก็ไปยิงบอทนั่นแหละ <laughs> กระโดดยิงบ้าง เรายิงไม่โดนเขาสวนมาบอทสวนมาเราก็ไม่ตายแล้วก็ยิงใหม่ อ้าวกลายเป็นดูโอครับ ตอนนี้ดูโอมี3ละตอนนี้เหลือ4คนครับ พี่ครับต้องทำอะไรถึงได้เพชร HD ห้องนี้เหรอห้องนี้ต้อง ที่1ต้องมีอย่างน้อย3คิวนะครับ แล้วก็ใครได้6คิวไม่จำเป็นต้องได้ที่1นะครับสมมติว่าน้องได้6คิวปุ๊บโดนหลอยอย่างเงี้ยน้องได้เพชรแล้วนะครับ ถึงจะโดนหลอยก็ได้นะครับ เพราะคิวเราถึง6คิวนะครับโอ้โหสวนระเบิดกัน โดด อุ้ยอุ้ย อ้าวเรียบร้อยพรคิงจัดไป5ครับ นี่ อย่างพรคิงเนี่ยถ้าน้องเขาได้อีกคิวหนึ่งนะ แน่นอนได้เพชร แต่ตอนนี้5อยู่ต้องไปได้อีกคิวหนึ่ง เหลือนนไงคิวบ้านะครับ แล้วก็เอ้า แล้วคน5คิวเมื่อกี้หายไปไหนอะ น้องวิ่งโดนกับระเบิดหรือเปล่าคนเมื่อกี้อะ เนาะใครยิงอะ <laughs> ดูไม่ทันเลย พี่แจกเพชรและเล่นอะไรต่อครับอ๋อพี่จะไปโดดร่มครับผม ตอนนี้กิวบ้าดวลกับ นนท์นะครับน้องนนท์ นี่น้องนนท์นี่ก็เคยได้เพชรจากช่องพี่ไปแล้วนะ กิวบ้านี่ก็ได้ไปบ่อย กิวบ้าบอกว่าได้เพชรจากช่องพี่ไป 4-5 พันเพชรแล้วน้องเขาบอก <laughs> น้องเขาจดสถิติไว้ อุตส่าห์ได้5คิวเอื้องฟ้าอ๋อ5คิว พี่ครับซื้อคอมรุ่นอะไรครับผมอยากจะซื้อบ้าง อ๋อของพี่มัน พี่ซื้อมาประกอบเองครับผมพี่ซื้อ อะไรที่มันตกรุ่นน่ะแต่มันเป็นของใหม่นะครับ ของเก่าตกรุ่นน่ะ มันจะลดราคาเยอะนะครับพี่เลยซื้อมาประกอบเอง ถูกกว่าครับ <laughs> มันก็ยังใช้ได้อยู่นะพี่ใช้AMD Ryzen 7 2700X นะครับแล้วก็เมนบอร์ดก็ของ Gigabyte นะครับ RAM 16 นะครับ บัส 3200ฮาร์ดดิสก์ก็ 2 ลูกครับSSD 2 ลูก นะครับมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะ นี่ตอนนี้กำลังดูเชิงกันอยู่ครับ SSD เราไม่ต้องจำเป็น M.2 ไม่จำเป็นนะครับ ใช้ SSD ธรรมดาแหละถูก 480 จิกพันเดียวมั้งตอนนี้ ดวลกันแล้วครับ สองคนนี้ถ้าได้ที่หนึ่ง ก็ได้เพชรนะครับ แต่น้องคนนี้ต้องได้คิวนะ3 คิวนนไง ต้นซ่าสร้างอีกไหมครับ สร้างครับผมเดี๋ยวจะเป็นห้องอโลกนะครับ คอมพี่ไออะไรหรือครับพี่ไม่ได้ใช้ Intel นะครับพี่ใช้ AMD อยู่นะครับ AMD Ryzen 7 2700X อ่ะ8 core 16 thread นะครับ เพราะเรา stream ด้วยต้องเอา thread เยอะๆนะครับผม ให้มันช่วยกันทำงานนะ SVD ดวลโอ้โห M14 ดวลกับ SVD ครับ M14 อย่างรัวอ๋อ skin นี้มันลั่น2นี่ <laughs> รัวจัดเลย อ้าวน้องเขาชาร์จละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีของหนัก คิดว่ามีอาวุธหนัก อุ้ย อ้าวเรียบร้อยกลายเป็นนนไงนะครับ โอ้เรียบร้อยอ๋อยูฟินน้องเขาใช้ i5 Gen 10 อยู่ i5 ก็ได้ครับผม i5 เล่นได้ เล่นได้ ไอวอลหมดอ๋อคิวว่าไอวอลหมดโอเคเดี๋ยวพี่อ่านคิวก่อนนะครับนนไงนะครับที่1 3 คิวพอดีนะครับผมที่2กิวบ้าอ๋อพรคิง5 คิวดูโอ3นะครับนะโม1ลัฟฟี่5ท่านใน1นะครับ ปาเข็ม3บกเคน1ครับ โจโฉ4แฟนปลาย3ลักนะ2นะครับเฟรช3ล้มเฉย2นะครับ ป่าบิ๊ก2งงนะ1ครับ OJ 1เล้ง1ไทเทลนะครับ1ครับ ปีศาจ1ครับจันเมาส์1อ๋อไม่มี6คิวนะครับสรุปรางวัลออกรางวัลเดียวนะครับผม ก็คือนนไงนะครับ3คิวนะครับที่1 3คิวพอดีนะครับมา6คิวไม่มีนะครับผม เดี๋ยวห้องถัดไปรอสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่แจกเพชรก่อนนนไง เอ้านนไงแสดงว่ามีเป็นพี่เป็นเพื่อนอยู่อ๋อนี่ไงนนไงนะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวแจกเพชรก่อนครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเปิดบินให้น้องเขาดูก่อนนะครับ นนไงนะครับชื่อถูกต้องนะครับนี่ ถ้าน้องเขายังไม่มีบอร์ดสีแดงก็น้องเขาก็จะได้บอร์ดด้วยนนไง68เพชรนะครับวันที่29ครับ โอเคนะครับ